สี่ว่าที่ผู้สมัครสสหญิงจังหวัดกรุงเทพมหานครพรรครวมไทยสร้างชาติ นางสาวสิรินันท์สิริพานิช นางรัตเกล้าสุวรรณคีรี นางสาวพัชรนันท์โกศลสมบัตินนท์ และนางสาวณัฐวรินทร์บวรภักดิ์วุฒิสิริ ร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากล แปด มีนาคม ตามแนวคิดนายกรัฐมนตรี พลังสตรีเด็กและเด็กหญิง ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยี สู่ความเสมอภาคระหว่างเพศอย่างยั่งยืนลงพื้นที่ชุมชนต่างๆ เยี่ยมเยียนประชาชน สอบถามปัญหา หวังขับเคลื่อนนโยบายให้สตรีมีความเข้มแข็ง ทั้งการเข้าถึงสิทธิพื้นฐาน การมีโอกาสได้ทำงานระดับแถวหน้าขององค์กร การช่วยเหลือสนับสนุนกลุ่มแม่เลี้ยงเดี่ยว พร้อมเรียกร้องให้ทุกคน ปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างเท่าเทียมกัน
ทำงานมีความ
โดยนายณัฐโชคอำนวยว่าที่ผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติจังหวัดระนอง นำตัวแทนประชาชนผู้เดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดระนองเข้ายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อให้ทางรัฐบาลนำไปแก้ปัญหา โดยมีนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นตัวแทนเข้ารับเรื่องราวร้องทุกข์ ณ ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล หนึ่ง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  นายดนัยณัฐเผยปัญหาที่ต้องการแก้ไขมีอยู่สี่เรื่อง คือปัญหาความเดือดร้อนการใช้ประโยชน์ที่ดินป่าชายเลน บริเวณชุมชนเมืองจังหวัดระนองเนื้อที่ สองพันสองร้อยสามสิบหก ไร่ ปัญหาความเดือดร้อนจากกรณีอุทกภัยในพื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่เศรษฐกิจ ตำบลลำเลียง อำเภอกระบุรี ปัญหาความเดือดร้อนกรณีขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคในพื้นที่ ตำบลกระพวน อำเภอสุขสำราญ และปัญหาความเดือดร้อนกรณีเหตุล่าช้า ในการอนุญาตจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยคณะกรรมการนโยบายที่ดิน